สวัสดีครับ สวัสดี สโลแกนนี้ ชิมเที่ยวทั่วไทย ชิมไปไม่เดือดร้อนใคร ก็ช่องนี้ไง ช่องป๋าพาชิม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋าพาชิมนะครับ วันนี้เรามาที่ลำลูกกานะ คลอง7คลอง8นี่แหละครับก็
คลองเจ็ดคลองเจ็ด
เดี๋ยวจะมากิน ก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์ชามยักษ์ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่นะตอนนี้เราจอดรถแล้ว ถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะว่าจะเป็นยังไง นี่นะครับเป็นบริเวณร้านนะครับ คนไม่ เยอะเพราะเรามาก่อน เที่ยงนะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์ นั่งตรงนี้เนาะ
โอเค
ตอนนี้เขาปรับราคาจาก50 บาทเป็น 70 บาท
ตอนนี้ปรับราคาเป็น70นะคะ
โอเค
ปรับวันแรกค่ะ
โอ้วันแรกเลย
วันแรกประเดิมวันแรกค่ะ
<laughs> ขอถ่ายด้วยนะครับ
ค่ะ
ชาม
เติมได้เลยนะ
ยักษ์
จากนี้ค่ะ เส้นเล็กค่ะ เอาชามขาวมาให้ลูกค้าสมศักดิ์ศรีหนักหนักหนักไม่ได้แล้วชามนี้ไม่ผ่านชามขาวมาด่วนเร็วลูกค้ารออยู่เร็ว
โอ้มีชามใหม่ด้วยเหรอ นี่ปรับราคานะครับ
ไม่ค่ะชามเก่านั่นแหละค่ะแต่ว่า แกงลูกค้าหน่อย
อ๋อ
นะค่ะอันนี้เบาสุดแล้วค่ะคุณพี่
อ๋ออันนี้เบา
เบาสุดมากเลยค่ะ
อุ้ย บัลลัม
อุ้ย
เออผมก็เรียงไอ้ที่
เดินไหมคะแกล้งไหม
โดนแกงโดนแกง
โดนแกล้ง
ช้อนแกงหม้อใหญ่
เอาอะไรตักเองเลยใช่ไหม
เอาไหมเอา
บริการตัวเอง
เอาเส้นเลย
ต้องถามเขาว่าเส้นอะไรถ้ามีขาวกับมาม่าเอาตรงนี้
ถ้าเส้นเล็กเอา ถ้าหมี่ขาวกับอาม่าหยิบได้เลยนะคะแต่ถ้าเส้นอื่นสั่งด้านนู้นได้เลยค่ะ น้ำซุปตักเองนะคะ
สองเส้น
แม่ค้าเขาจะได้ลวกให้ไงไม่ใช่อะไรหรอก
เอาสองเส้นเนี่ยเอาเส้นนี้ก็ได้นะมาม่ากับ
มีขาวใช่ไหม
หมี่ เอาสองเส้น
ได้สองฝั่งเลย
เชิญเลือกเชิญเลือก
โอ้โหเริ่มเลย
นู่นไปถ่ายนู่น
แล้วตักให้ป๋าด้วยเลย
ได้ได้ได้
นี่เป็น
ชามะละไหม
เลือดมีตีนมีน่องนะครับ เติมได้ไม่อั้น นะครับ นี่จานบล่ม ชามใหญ่ชามใหญ่
ได้สองหม้อเลยค่ะ
นั่นนะ ใส่ได้เลย ใส่ได้เลย มาค่อยมาเติมเรื่อยๆกินตีนตีนด้วยปีกด้วยฮะ โอเคนะ ไม่หมดแล้วจ้ะนะ <laughs> กลัวไม่หมดได้มาเพิ่มแล้วเด็กว่ะเอาเชิญเลยครับเชิญเลยครับ
หยิบชาม
บนลบ
นี่กระเทียมเจียวอยู่ทางนี้นะ
เดี๋ยว ถ้ามันหมดแล้วค่อยไป
เออ
เพิ่มใหม่แล้วกัน
โอเคเอาไปเทที่พอ <laughs> ผักไหม โอเค กระเทียม
ใช่ไหม
ใช่ ตักได้เลย โอเคน้ำซุป
น้ำซุปเหรอ
นั่นไง เลือกได้เลย คลุกคลิกก็ได้แล้วแต่
อืม
อ่า
มาเอามีเลือดด้วย
ใช่ใช่
แค่นี้ก่อน ยังไม่หมด นี่นะ
ไป ฝั่งบาร์เครื่องเคียง
นิดหน่อย
โอ้โห เลือดนี่
ใช่
ตีนไก่ตีนไก่ เออ
ชอบตีนเอาตีนเยอะหน่อย
เออคีบตักกินได้เลย โอเค
ตีน
อืม ตัวนี้มีปีกกับน่อง
ดูดิ อ๋อนี่ปีก
ใช่น่องด้วยปีกด้วย
ใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วกินปีกจะได้บิน
บินไปไหน เอาไปอ่า
น่องก็ได้
โอเค ไป อืม ค่อยๆถือ ลงไหม
ปรุงพริกนิดนึง เดี๋ยวเผ็ด
อันนี้มีอะไรอ่ะ
นี่เป็น มะระ โอเค
โอเค อ๋อมีซีอิ๊วดำ
อืม เดี๋ยวจะมองไม่เห็นอีก เยอะไป
โอเค นะจ๊ะ
เดี๋ยวดำต้องหน่อย
อืม โอเค
เป็นไง
อืม
เป็นไง
ก็โอเคนะ
ได้อยู่ มันชามยักษ์เลยนั่นน่ะ ตอนนี้เขาปรับ ชิ้นละ10 บาท แล้วก็ปรับราคาขึ้นแล้วเป็น70 บาท นะปรับวันแรกเลยนะที่เรามานะ เป็นไงเยอะเลยอร่อยไหมพริกเผ็ดนะมองแล้ว ใช่ป่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
นี่มาแล้ว ชามมาเริ่มเลย
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวไปเอาจานก่อน
สุดยอด ใหญ่มาก ขนาดเขาเอามานิดเดียว
เพิ่มได้ไง เป็นไง
ได้ เดี๋ยวคนเข้ากัน
อร่อยนะ
โอ้เยอะนะเนี่ย มันล่ำเลยดูเลย
อยู่ที่เราตักอะเนาะอย่างเนาะ อือหือดู ของปลาเป็นหมี่ขาว
สองเส้นนะ เส้นหมี่กับเส้นมาม่า
หนึ่งใจเลยสายก๋วยเตี๋ยว
คนเริ่มมาเยอะแล้ว
เที่ยงเลย เที่ยงเที่ยง เขาบอกว่าอะไรนะอย่ามาช่วงเที่ยง
พริกจะไปใส่เยอะนะพริกเผ็ด เนี่ยมาใส่ช้อนนิดเดียวยังเผ็ดเลย
เป็นพริกอะไรพริกป่นหรือเผา เอาพริกเผาใช่ไหม
ไงบ้างจะหมดแล้วเหรอ เอาอีกป่ะ
หืม
เอาอีกป่ะ
รอดูอาการ จะต้องพลัก
ป๋ายังไปไม่ถึงไหนเลย <laughs> เยอะ เรามานั่ง ได้พักหนึ่ง ดูที่คนมาทานเต็มแล้วนะเริ่มเยอะแล้ว คนเริ่มมาแล้ว เยอะแล้ว ครับ หลังจากที่เราไปนั่งทานก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่ต์ ชามยักษ์ ที่คลองเจ็ดนะลำลูกกา ก็ ตอนนี้เขาปรับราคานะ จาก50เป็น70ก็อิ่มนะครับเติมได้ตลอด ว่างั้นเถอะเหมาะสำหรับ คนที่ทานได้เยอะนะจะได้ คุ้มค่า ประมาณนี้ง่ายๆอิ่มไหมโตเกียว
สองชาม
อิ่มแล้วนะสำหรับ คลิปนี้นะครับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็ ฝากคลิปไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ กด Subscribe ป๋าพาชิมด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับ